จำ
บ่แม่นว่าซื่อๆเด้
สิมัดจำสิ
โอ้ คุยกัน อ๋อ เป็นล่ำเป็นสัน
เออ นั่น
คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะ
โอ้ เป็นเรื่องเป็นราว
ในน้อยมันฮักกันแล้วเนาะ
เออ เอา
บ่ฮอดบ่ถึงกันน่ะละ
จ้า
ทางคุณก็จะสว่า เจ้าบ่าวก็บ่มา ทางพี้ก็อย่าสว่าเจ้าสาวเป็นหยังบ่มี บ่ต้องเว้า
เพราะว่ามันคุยกันแล้ว
มีหน้าที่
คุยกันแล้ว
อันนี้น้องพ่อ
สวัสดีครับ
น้องพ่อ น้องพ่อ
มีแต่พี่น้องกันนี่ละมาสามคนสี่คน
เอาไปนั่งใกล้ๆ พุ้น บ่ต้องห่างปานนี้
เอานี่เลย
ได้ เอายกได้ก็ได้
เออ ยกได้ ยกได้
เอาแม่ป้า
ยกขัน
ยกขัน ยกขัน
เอา เออ เดี๋ยว
เอาละ
แม่ เออ แม่ของหยัง ชื่อหยังอะ หลานเขยชื่อหยัง
หลานเขยชื่ออเนก
อเนก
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 ลูกชายอเนก
หาญคำพา
ลูกชายนั่น
นามสกุล
หาญคำพา
อ๋อ เป็นจังได๋ล่ะ มาจังได๋
มาหยัง
มาจังได๋
ว่าสิมาขอลูกไผ่ไปเป็นลูกเป็นเต้า
เออ
ยกขันขอกับเว้านำ
เออ เว้ากับไผ เว้ากับอันแม่เจ้าสาว เว้า
ไปไปเว้ากับแม่
แม่นี่นะ แม่เจ้าสาว
เดี๋ยวให้เพิ่น บ่ต้องจับ เดี๋ยวให้เพิ่นจับแล้ว
เออ
มาขอลูกสาวไปเป็นลูกเป็นเต้าทางพุ้น มาขอพ่อขอแม่
สิว่าจังได๋
ว่าจังได๋
ทางพุ้นก็สิให้มาเป็นลูกด้วยกันนั่นล่ะ ต่างคนต่างก็ไปเป็นลูก
เออ เอาตอบแน่ติ แม่เจ้าสาวก็ได้
ก็สิเป็นหยัง ยินดีต้อนรับ
เออ ยินดีต้อนรับ เออ แล้วแต่สิว่า
แล้วแต่สิว่าจังได๋
เออ เนาะ แม่เจ้าสาวว่าซั่นเนาะ แล้วแต่เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวสิว่า ก็มักละ
เออ เออ
มาฮอดมาถึง
เออ
ไกลปานใดก็ได้มาเนาะ
ไกลปานใดก็มา
ก็ได้แจ้งน้ำแจ้งก็ได้ร้อย ข้ามน้ำข้ามเขามา
ข้ามน้ำมูลมาวันนี้
เสียงเขานำบ่นะ
เออ
มูลน้ำที่น้ำห้อง
เออ เออ เขาเสียงกับเขาเด้อ เว้าหยังออกมานี่บันทึกไว้หมด
โอ้ยเนาะ
ก็ให้ เอ้ย
เอาว่าเบิ่งว่า
ว่านี่ครับ ว่าให้เทื่อเดียวให้แล้ว
เออ ให้หมดเลย เว้าให้หมด
เว้าไปเลย
ครับผม
พ่อแม่ทางพี้สิว่าจังได๋
เออ
ว่าจังได๋
เออ
เอาหลายปานใด
เออ เออ
สินสอดทองหมั้นสิว่าจังได๋
พูดที่ว่ามันเป็นไปได้โลด
เออ ให้เป็นไปได้ ตามแต่เจ้าสาวเขาเว้านะ
เออ
โอ้ แดดฮ้อนไปเลยมาเนาะ ฝนตกกันแจ้งน้ำแจ้งกันร้อย
อ้อยแม่ อ้อยแม่ เอา
ครับ ผมว่ากันมากันแล้ว
ว่าไง เออ
ยายยังกะบานกลางบ้าน
นี่ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้คุยกันเนาะ ตกลงกันเท่าไหร่
ตามตกลงกันเนาะ ที่ทางโทรศัพท์กันแล้วว่า สินสอดนี่ก็สาม ตกลงกันแล้ว
เออ
ทองนี่ก็
300,000
พ่อใหญ่ไม่เตือไปแล้ว 300 หรือ 3
300,000 โอ้ย ก็ว่า 3,000 แล้ว
สามอ่ะพ่อใหญ่
อายุวันนี้
ว่า 300,000 อะไร
เอา จบ ฟังให้จบ
3,000
ทองเท่าใดทีนี้ ทอง
3,000
เออ
เขาบอกว่า 3,000 เพิ่นฮ้องมา 300,000 นี่ คือว่าสิให้อยู่ แต่ว่าให้แสนน้อย
แสนน้อยวะ
เพิ่นพ่อตา เอ้ย เว้ากันเล่นนะ เว้ากันเล่น
ให้มันได้เว้ากันแน่ๆ
เออ เว้าให้หัวได้ไหม
ทองบ่ทันได้ว่าจักเทื่อ
เออ บ่ทันได้ว่า
เออ
ทั้งนั้นสิว่าเอาจังได ทั้งแม่ทั้งนั้นน่ะ
แม่เพิ่นว่า 5 บาท
5 บาทบ่
ขอ เอาทั้งนี้ก็ขอไปที่
เอาขอ
เอาไปจังไดอ่ะ ว่าให้จังไดก็ว่าไปที่ล่ะ
เอา ว่าเบิ่ง
ทองนี่
เออ
อ้าว
เดี๋ยวเบิ่งหน้า
ว่าตั้งใจเคยบอกกับลูกว่า
เออ ลูกเขา
บ่ว่าจักเทื่อ
บ่
บ้องหนานะ
บ่แม่น บ่แม่นเขาซื้อให้ก่อนหรอ
ได้เงินมีเจ้าของโลก
เออ ก็ว่าเป็นเงินสามนี่ ทองเด ทองก็แล้วแต่
โอ้ แล้วแต่ โอ้
เออ บอกกับลูกไผ่นี่แล้วแต่ แล้วแต่แม่
มันคือว่าลูกไผ่ไว้แหละ ขอเป็น
เอา ขอกับหันก็ได้
เออ
พอแล้ว พอแล้ว
ว่าที่ก่อนนะ ให้แล้วก็ว่าที่
ให้แล้ว มันรับแล้วเนาะ มันรับขันแล้ว
เป็นสีสาลูก เขาก็บ่ทันได้มี เว้าไว้ เขาก็บ่ทันมีเนาะ เออ ลูกว่าซั่น ทองเขาหายามใดก็ได้ดอก เดี๋ยวแม่สิซื้อให้
อ๋อ
คน
ต้องใส่ให้ทีหลังบ่
เออ
ใส่เลยนะ
เขานี่ บัดนี้เลยว่า พ่อกับแม่นี่ว่าสิเอาทองมาผูกแขนลูก บ่เป็นแต่งก็เป็น ก็คือแต่งก็สิเป็นผูกแขน
แต่ว่าสิหลายส่ำใดบ่ได้กะบอก
เออ บ่ทันได้ว่าเท่านั้นบาท
อันนี้แม่ทั้งนั้นอยากฮู้บ่ฮะนี่ อยากฮู้
โอ้ย บ่อยากฮู้ดอก
บ่ต้องอยากฮู้
เออ บ่อยากฮู้ดอก
ก็ถามเพิ่นเบิ่งตัว
ทองนี่คือว่าพ่อกับแม่นี่สิให้
อยู่เนาะ
เออ
อยากฮู้ว่าสิให้จังใด
คือเมืองเขาสินะ
เออ
มีสอนมีทองสิ
เออ มาของมาหยังแม่มื้อนั้น
คือคนมีทองหลายก็คือฮักกันหลาย เออ
มีทองหลายก็บ่
อันนี้แจ้งหน่อยคือฮักกันหลายเลย
เออ ก็ว่านี่แหละ
สิขอทอง สิขอเงิน เงินสอง สิให้ทองสองคือกัน
วันนี้ได้เว้ากันแล้วได้บาทนี่ ได้เว้าแล้วได้บาท ตกลงกันแล้ว
สินสอดก็เอาสามคือเก่า แต่ว่าทองแม่สิว่าจังใด
อันสินสอดเพิ่นเลยว่าเอาสามแล้ว เอาทอง เอาเรื่องทอง บ่ต้องเรื่องทอง
เออ เอาแต่ทองลง
ก็เรื่องทองสอด สินสอดคือตกลงแล้ว
ทองสี่ให้
อ้าว แต่ว่า
บาทหนึ่ง 2 บาทก็ว่าไปเถอะ เอาไป
คันเบิ่งตาสองเที่ยวถึง 2 บาทเด้อ สาม 3 บาท เบิ่งสี่เที่ยวถึง 4 บาท
มันมี มันสิยากหยัง สิให้ฮอด 10 บาทตัวกับมันมี มัน
มีแท้
มีแค่เท่าไหร่
ยังไง
เออ
เอาจักบาทหนึ่ง
มาขอลูก เพิ่นก็ฮู้ว่าสิให้ของ
คือเป็น
เอาทองจักบาท
เป็นเด้ บาทประเภทนี้เนาะ มีเงินก็ต้องมีทองมาคล้อง คือว่าล่ะ
เพราะว่าทองนี่คือก่อนแต่งนี่มันต้องหมั้นก่อนสินะ
เอา
เออ ก็นั่นล่ะ รวมอยู่ในหั่นล่ะ
รวมกันน่ะ เพราะว่าก่อนเฮาสิมีแต่ง
แม่น แม่น
สิมามื้อนั้นล่ะ
ทองก็ต้องมาก่อนนี่
มาขอทองมาสวมคอลูกได้จะหายที่หลังทอง
บ่เป็นให้ทีหลังได้ ให้มื้อนั้นแหละ
ให้มื้อนั้นอยู่ แต่ว่าอยากฮู้ บัดนี้อยากฮู้ว่า
อยากฮู้ว่าจักบาท
โอ้ ก็สิให้มื้อนั้นล่ะ นึกว่าสิให้
เอ๊ะ มารถคันเดียวกันบ่
เออ พยายามแจกกันเด้อ พยายามแจกกัน
มันนอนกันคือนอนซื่อๆ ว่า
เมื่อกี้ก็ว่าพี่กับน้องอยู่
บ่ได้ เฮาต้องเอา เฮาต้องเตรียมเอง
เออ
กันว่าอันใดว่าเนาะว่า
เออ เพิ่นว่าก็แล้วแต่
เออ จังซั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าจะว่า
เออ บ่ เพิ่นก็ว่าแล้วแต่
อันก็ลองเว้ากันมา
แล้วแต่นี่ จังซี่ก็ได้บ่ตา
บ่แม่นแล้วแต่นี่บ่มีใด
เออ นั่นล่ะ แล้วแต่เฮาก็ว่าบ่มีแล้ว เพิ่นเว้าเพิ่นที่กันเว้า เฮาไปเว้าของเอาแต่เงินเฮาว่าจังซี่ได้บอก
อ๋อ เดี๋ยวเขาเดินไป
ตกลงกันเองนะ
เออ เดี๋ยวยายบัดนี้
ต้องเข้าห้องแล็บ
มันบ่ค่อยออกมา
ถามเพิ่นก็สิฮู้กัน
ปรึกษากันบ่
เอา
บาทหนึ่ง 2 บาทก็ว่าไป
เออ เอา พอว่า 2 บาท เอา พอว่า 2 บาทแล้ว แม่ก็สิลดจะได้
แม่ว่าให้บาทหนึ่ง พรให้ 2 บาท 2 บาทก็ 2 บาทตัว
เออ เอา เท่าไหร่
พอ 2 บาท
เออ เออ เออ
เป็น 3 บาท
มันเป็นไปบ่ได้ดอกจังซั่น
กฎหมายออกทีก็กฎหมาย
ธรรมดานี่เงินสองทองสองนี่พอดี มันบ่ขี้
เอา
เงินสองทองสองนี่พอ
เอา แม่ดองว่าจังได๋ แม่ดอง
ฟังก่อน
แม่
อันนั้นแนม ทองก็ได้ลูกคือเก่า
ก็แม่น
แต่ก็อยากให้ใส่ให้ อันคือบ้านคือเมืองเขาแน่
คือบ้านคือเมือง ขอบคุณแม่
อยู่ แต่ว่าแม่ทั้งนี้ก็อยากให้ขอให้มาหาทองลูกแน่ นั่นแล้ว บาดนี้แม่
ลูกเฮาก็สิได้หมั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันหาเงิน แม่นบ่ มันได้ทองมาก็ขายได้ เวลาแต่งแล้วขายได้
นั่นล่ะ ก็สิขอแม่นี่มาหาลูก โอ้ย แม่ก็มันหนักไปแล้ว
แม่เจ้าสาวว่าเท่าใด เขาขอ 2 บาท สิเอาเท่าใด เอา 3
บ่บอกว่า
2 บาทนี่
แสนหนึ่งเนาะ
โอ้ เห็นเป็นอยู่
เว้าเป็นแต่เจ้าเว้าอะ
โอ้โห
อันเงินสอง
เพิ่นก็อันนี้อยู่
เออ แม่
ว่าทองนี่ ก็สิ เขาก็สินำกันนั่นล่ะ บอกตรงๆ นี่ล่ะ
บ่เป็น
บอกตรงๆ บ่แม่นว่าอันแต่ทาง
แม่ เออ
เราก็แต่นี่เราก็
หลายบาทก็สิ เขาก็สินำกัน
เอาไป
สิหานำกันสิ
เอาซ้ำนี่ละ เอาซ้ำนี่ละไป พอดีพองามเขาก็สิให้เงินสามทองสองนั่นละ ไป เว้าไปให้มันแล้วไปเลย นะ
บาท นะ 5 บาท
แม่นอยู่ดอก คันมัน
แม่
มันใกล้ๆ มันมี
บัดนี้คันอยากได้หาต้องอยู่ดนๆ เพราะสิหาทองแน่บัดนี้
บัดมานี่ บัดมา
คันกำหนดบ่ได้เด้
เป็นแสนคือกันเด้ ค่ารถมาน่ะเป็นแสนนี่คือกันเด้แม่ ว่ามันใกล้เด้
ค่ารถสิมาน่ะ
ค่ารถสิมาเป็นแสนเด้
มันบ่แม่นหนู
แล้วได้นี่ แสนสิอยู่บ่
เอาสินะ เอาทองเล็กน้อยมันก็สิซอยกันหาอยู่ แม่ก็ซอย ลูกก็ซอย ก็ใส่ไปมันคือเป็น
จำหลักวักท่าน
แม่ซอยแต่ลูกก็สิซอยสินะ เอาแม่ให้ 2 บาทเอา
แม่
ทางลูกสินะกับทาง
แม่นั่นก็คือว่าลูกมันอยู่นำแม่ ลูกอยู่นำแม่ คือว่ามันก็จังใดก็ต้องออกจากแม่
ออกจากแม่เหมือน
จ้ะ มันก็จังว่า
อ๋อ
อยู่นำแม่
เออ คันพูดถึงว่าเขาไปหาทำงานอื่นอยู่แล้ว คันอยู่กับหยังนี่สิบ่ว่า อันนี้เขาอยู่นำ
ไปไม่
อ๋อ อยู่นำแม่
เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ อันนี้มันได้เท่าไหร่จักบาทก็ต้องเป็นพ่อแม่เบิ่งลูกคือเก่าจังซี่นะ เออ
บ่ ทางลูกสาวก็บ่อันนี้ดอก เพิ่นก็สิอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยากให้แม่
เอาก็สั่นก็
ก็แล้วแต่ คือว่าทางแม่ก็สิให้สอง
ทาง
ทางแม่นี่สองบาท แต่ว่าลูกสาว
แม่ให้สองเนาะ
แม่ให้สองแล้ว แต่ว่าลูกสาว ลูกหา
เออ ให้ลูกหา
อันนี้คือว่าแม่
เออ อันนั้นให้ลูกไผ่หา
ให้ลูกทั้งลูกสาว
ลูกชาย
หามาใส่
ลูกชายสิไปหาใส่
ลูกชายก็หาให้แม่
ลูกชายก็หามาใส่หนีแล้ว
หาให้
ลูกชายก็หามาใส่หนีแล้ว เรื่องก่อน
ยาย เออ
เอาสอง แต่ว่า
จะให้สองก็จะไปหา เอาฟังกันทีละเนาะ
เพิ่นอยากได้หา
จะให้
คือว่าเพิ่นสิหาใส่กัน
ก็ว่ากันตัวเดี๋ยวเขาให้
สิหาใส่กันเองเลย
เขาให้
จะไปหาให้ลูกไผ่หามาใส่ 3 บาท
ก็ทอเก่าเด้อตัวเนาะ
ก็ทอเก่าแล้วก็สั่นก็เอาสองเท่านี้ล่ะ บัดนั้นจะค่อยเอาไหม หา เท่านี้ล่ะ เอาพอดีพองาม
ฮานี่เว้าจังซี่ คันพูดถึงว่าพ่อแม่ให้สองแล้ว คันแม่นลูกทางนั้นสิหาใส่ก็ให้ใส่ หามันเป็นสามก็หาใส่ซะ คือเขาก็หาฮู้กันนี่ล่ะ คือเฮาฮู้กันว่ามันต้องหา เขาอยากได้ก็ให้เขาหา
เออ ให้เขาหา
อ้าว ตกลงบ่
สู้ซ้ำนี้ พ่อกับแม่สู้ซ้ำนี้ แม่น คันว่าทางแม่นี่ว่าลูกสิหาใส่
ว่าลูกได้น้อยก็
สิหาใส่
แม่สิหาตื่มให้ลูกอีก เห็นพอ 5 บาทก็เป็นหยัง
เออ แม่
เออ จังซี่คือว่าแม่สู้ซ้ำนี้
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ฮู้ออก บ่าย 4 โมงนี่ สิได้จักบาทนะ
คันถืกรางวัลที่ 1 แต่งให้หลานเลย
ไว้ 5 บาทให้เลย แล้วมันเนี่ย ในกระเป๋านี่
รางวัลที่ 5 ละเบิดพอดี
นี่
บาดนี้มื้อเว้นเดย์สิเอาจังใด ทางพุ้นพร้อมตอนใด
เดือนก่อน ว่าเดือนก่อน
คันเป็นเดือนก็เป็นเดือน 12 พุ้นล่ะ เดือน 12 มื้อใดก็จังว่า
ออกพรรษา ออกพรรษา
เออ งามๆ พุ้นล่ะ
หลังจากออกพรรษา
12 ไปธันวาบ่
เดือน
ธันวา
ธันวาเนาะ
ธันวา จ้ะ คันปีใหม่ก็ย่านมันยาก
มื้อดีก็ค่อยโทรมา
ลูกหลานมันก็หลายเวลา
ครับ
เดือนพฤศจิกาธันวานี่ล่ะ
เออ 2 เดือน
เออ ก็ 12
12 หั่นล่ะ
ไปหาภัยแล้งอีกก่อน ภัยแล้งจากรัฐบาลอีกจังมาก่อน
ไปทางที่หาไปแล้วทาง
ภัยแล้งอีกก่อน
คันฮอดเดือน 12 ก็ค่อยโทรหากัน แต่ค่อยเว้ากัน
ว่าได้สิได้ยินเหรอเด้อ
ภัยแล้งคือทำ
ได้มื้อแล้วก็โทรไป ว่าเดือน 12 ได้มื้อแล้วก็โทรไป นึกว่าพร้อมเดือน 12 สิปีใหม่ก็ว่าไป
เออ เออ เดี๋ยวค่อยโทรเช็คกันเอา ได้มื้อดีเนาะ
แล้วก็เป็นเดือน 12 ข้ามคืน
กะว่าเพื่อได้ภัยแล้งจากรัฐบาลอีก ก็ได้ผสมผสานกันมา
บ่ให้ฮอด
เออ บ่ฮอดก็บ่เป็นหยัง
เนี่ยตา
หลานจะแต่งมกราก็มีคือกัน
ตา เดือน 12 ทางกำแพงลงมาพี้ได้นี่เนาะ
เดือน 12 ได้ ได้ ได้
ได้
นั้นใต้อยู่ ใต้อยู่พี้บ่
เบิ่งเด้อ
พี่ทิศไหน
ใต้หรือมา
7 8 9 ยับเอาบูรพา
โอ้ นี่
11 12
นี่มาทิศ
12 ยับ
11 12 เพิ่นลงภายใต้
ลงใต้ไปบ่ได้นะ
ว่าลงใต้เขามาจากกำแพงนะ
ไม่ได้ ได้ ได้ เรามาได้
เขามาจากกำแพงมาพี้ ผมเป็น
ใต้ดอก ตะวันออก บ่แม่น
เออ ตะวันออก
อันนี้ออก
ว่ามาจากกำแพงมาศรีสะเกษนี่ มาใต้ มาใต้ออกเนี่ยเนาะ
ได้ ได้
ได้ ได้ ได้ เพิ่นลงไปใต้แล้ว
มันเป็นเสียงแล้วมั้ง
ถ้า 7 8 9 บ่ได้
อ๋อ
7 8 9 บ่ได้
7 8 9 บ่ได้
ได้
7 8 9 มันยังเขาบูรพา ตะวันออกบ่ได้
แต่ว่าเป็นต้องฟ้าแล้ว
ถือซื่อๆ ถือ
เบิ่งแผนที่
ขอไปแน่ มีลูก
มาตะวันออกได้
ไทบ้านเฮาอยู่ทางใดเนาะนี่
บ้านเฮาก็อยู่
คันนี้คิดว่าแบ่งภาคนี่ บ้านกำแพงเนี่ยอยู่ทางเหนือ เหนือบ่
เหนือ
อันนั้นเหนือตะวันตก อันนี้เหนือ
ออก
เหนือใต้ เขาตะวันออกใต้
ออกใต้
เออ เรียงกันนะ เรียงกัน ออกใต้ ให้เป็นออก เป็นภาคอีสานตอนล่างเนาะ
อย่าออกไปนะ
เขาอยู่ภาค
นะโมอย่าออกไปนะ ไปตาคงมันจะออกไป
เขียนบ่หยังบอก
เป็นจังไดมาจังได
กะจังไดให้
การตกลง
มัน
ว่าจังไดว่าจังได
ที่มัดจำไว้เท่าใด
กะซ่ำนี่ตัว
เขียนหนังสือสัญญงสัญญาบ่ มันเป็นจังได
มัดจำไว้อยู่
มัดจำเนี่ย
จริงๆ มันต้องมี
แต่ความจริงต้องมีครับ มันต้องมีด้วย เพราะว่า
มีแบบฟอร์มบ่ล่ะ
คันว่าทาง
มีแบบฟอร์ม
ฝ่ายผู้หญิงไป ถึงบ่
ก็เขียนเอา
สก บ่ หรือว่าจังได ผู้ชายไป มีไหม โอ้ ครับ ครับ ก็เฮ็ดไปธรรมดานั่นล่ะ มันบ่เป็นหยังดอก มันมากันแล้ว เฮ็ดเป็นแบบตาม
ช่วงนี้บ่มีปัญหา แต่ว่ามีปัญหามานี่
นั่นล่ะครับ
อยากให้มีปัญหา
แม่น
วางหลายเขาก็เหลือหน่อย
บ่วางหลายดอก วางส่ำพอดีพองาม
แต่วางไว้ จับมาเลย
วางเท่าใดก็บ่ว่า แต่เอาแต่ใจ เอาใจว่า
คันวางไว้ 300,000 มาก็บ่ได้หาเลย มาเลย
วางได้ 300,000 กับ
เออ มาเลย บัดนี้บ่ต้องหา
เอาลูกสาวคนนั้น
คันแม่นพูดถึงเลย จะวาง 300,000 ปานนี้เอามา
เขียนก่อน
เอาไว้เลยแล้ว แต่ว่าต้องไปหาอีกคนก็เลยบ่ สิวางไว้หน่อยๆ ก่อน
บ่ได้ว่า
ชื่อมาก่อน
เป็นไหมทำท่า
ชื่อ
ชื่อพ่อ ชื่อแม่
ชื่อพ่อ ชื่อแม่ ชื่อเจ้าบ่าว ชื่อ
เดี๋ยว
เอาเขียนไปทางนู้น เดี๋ยว
ได้ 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 น้องหมู
จะกินอะไร
น้ำหมู น้ำหมูแดง
ขออนุญาต
ไปเรียนหลายๆ เด้อ
ขออนุญาต
ถืกหลายก็สิได้หลาย